สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพามาต่อนกเขาใหญ่นะครับ นี่ก็จะมาแถวๆคลองชลประทาน ภูกระทิงนะครับ ก็เมื่อกี้ที่เพิ่งจะมาถึงก็มีขันอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็เงียบๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เดินเลาะคลองนี่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะหาต้นเล็กๆหน่อยใส่นะครับ เพราะว่า แถวๆนี้ต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ต้นใหญ่แล้วก็กิ่งเยอะนี่ นก จะเหยียบยากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นกป่าก็ไม่ค่อยจะคึกเท่าไหร่นะครับ ก็มากับ เพนียดคอนบนแล้วก็เจ้า หน้าด่านนะครับ แถวๆนี้ก็จะเป็นป่ายูคานะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกต้น เล็กๆหน่อยใส่นะครับ นี่ครับทุกคน แต้มที่4ของเจ้าหน้าด่างนะครับ เข้ามาหลายตัวนะครับ ตัวแรกที่เข้ามาไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ไม่เหยียบนะครับ จังหวะแรกที่โดดลงไปนึกว่าเหยียบแล้วโดดลงไป ข้างๆเฉยเลยแล้วก็ไปนั่งคูสู้กับนกต่อ สักพักหนึ่งมี บินเข้ามา3ตัวนะครับ แล้วก็ บินออกไปตามไอ้3ตัวนั้น แล้วก็บินกลับเข้ามา2ตัวนะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะตกใจพะเนียดแล้วก็บินออก ตัวนี้ก็เป็นตัวที่บินเข้ามาเป็นตัวที่3นะครับ สุดท้ายก็เหยียบจนได้ครับ นี่ครับ ลายสนับปีกสวยๆนะครับทุกคน ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นนก กี่กุกนะครับเพราะว่าบินมาก็ ไม่ได้ขันโยนเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูแข้งนะครับว่าสวยหรือเปล่านะครับ ถ่ายใกล้ๆนี่จะโฟกัสยากหน่อยนะครับกล้องตัวนี้ แข้งก็ถือว่าธรรมดานะครับไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า แข้งจะออกยาวๆหน่อยนะครับ แต่ก็กลมดีครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับ หน้าตาก็ โอเคใช้ได้เลยครับ ดูแล้วก็น่าจะเป็นตัวผู้แน่นอนนะครับ ครับผมสุดยอดครับ